ใน Maya เองเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ Donut Tutorial เหมือนกับในแบบฝึกหัดโดนัทอันโด่งดังของ Blender Guru ได้ เวลานักเรียนของ Right CG เข้ามาเรียนในคอร์ส Intro to ทรี ดี เนี่ยหลายคนเนี่ยจะถามว่า มันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนบทเรียนเนี่ยมันมีมากแค่ไหนนะบางคนเนี่ย ถึงกับตกใจหรือทำเสียงละเหี่ยใจขึ้นมาทันทีเมื่อผมบอกว่า อ๋อในบทเรียนเนี่ยเรามีวิดีโอแบบมากกว่า เจ็ดสิบ วิดีโอนะฮะแล้วเราก็มีเนื้อหาที่เยอะมากถ้าเกิดเราจะเรียนจริงจังเนี่ย มันก็จะมีเนื้อหาที่ผมบอกตามความจริงนะเนื้อหาที่เรามีใน Intro to ทรี ดี เนี่ย อาจจะมากกว่าการเรียน สี่ ปีในมหาลัยบางแห่งด้วยซ้ำไปด้วยความที่ผมบอกไปด้วยความภูมิใจว่าเราพยายามทำเนื้อหาที่ดีที่สุดเนี่ยแต่ว่ามีนักเรียนส่วนหนึ่งเนี่ยตกกระจายทันทีว่า โอ้โหอาจารย์อย่างนี้เขาจะเรียนเสร็จไหมเนี่ยคือเขาจะเรียนได้ทันเวลาไหมบางคนเนี่ยต้องการจะทำ portfolio แบบ มันจะส่งอยู่แล้วอะเดือนหน้าจะต้อง apply สำหรับการไปเรียนต่อแล้วอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องการที่จะเรียนจบภายในสักสอง week เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนะผมได้คุยกับนักเรียนหลายคนรวมไปถึง เพื่อนๆหลายคนที่เป็นคนทำงาน เขาต้องการจะมาเรียนเพื่อ upgrade skill แล้วก็มันอาจจะมีผลต่อเงินเดือนหรือการทำงานในสายงานของเขาเนี่ยเขาอยากที่จะใช้เวลาแบบเรียกว่าในระยะเวลาที่สั้นเพื่อเรียนจบแล้วสร้างผลงาน output ออกมาได้เนี่ย ผมเนี่ยคิดเรื่องนี้อยู่สักพักหนึ่งครับแล้วก็ตัดสินใจว่าผมจะสร้างเนื้อหาเสริมที่เรียกว่า MAYA FastTrack MAYA FastTrack เนี่ยเราจะทำอะไรดีนะผมก็ลองดูดูแล้วแล้วก็คิดว่า เออสิ่งหนึ่งที่เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมาก ไม่ได้ซับซ้อนเกินไปได้ output ที่ดีเนี่ย ก็คือโจทย์ในแบบที่ Blender Guru ทำก็คือ Donut Tutorial แบบนี้ นะซึ่งโดนัทอันเนี้ยผมทำขึ้นมาจากใน Maya แล้วก็ในแบบฝึกหัดที่เป็น Donut Tutorial เนี่ย เราจะบรรจุเนื้อหาส่วนนี้ลงไปในคอร์ส Intro to ทรี ดี หลังจากที่นักเรียนเข้ามาเรียนในบทเรียนของ Interface การใช้งาน Maya พื้นฐานแล้วเนี่ยถ้าท่านใดรีบที่จะได้ผลลัพธ์หรือว่ารีบที่จะแบบต้องเรียนให้จบเพื่อสร้างพอร์ตต้องรีบเรียนให้จบเพื่อ ใช้ในเรื่องของการทำงานหรือว่าบางคนเนี่ยต้องรีบเรียนให้จบเพื่อเตรียมตัวที่จะไปเรียนต่อขอให้ท่านกระโดดนะครับจากการเรียนในบทเรียนปกติพอเราเรียน Interface เสร็จแล้วเนี่ยเรากระโดดมาเรียน FastTrack ในการทำโดนัทใน Maya ได้เลยนะในแบบฝึกหัดตรงนี้เนี่ยเราจะมีการใช้งาน Maya สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งใน ตัววิดีโอตัวนี้เนี่ยก็จะถือเป็นการอัปเดตมายาแล้วนอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นการตอกย้ำด้วยว่าสิ่งที่ผมบอกเสมอว่ามาว่า มายาในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ กับ MAYA ในเวอร์ชันสองพันสิบแปด เนี่ยมันคล้ายกัน นักเรียนไม่ต้องกังวลใจว่าในคอร์สโรงเรียนเราเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเราเริ่มจาก MAYA สองพันสิบเจ็ด แล้วก็อัพมาเป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยท่านไม่ต้องกังวลใจครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าท่านได้เข้ามาเรียนในปัจจุบันตอนนี้ ท่านกระโดดเข้ามาเรียนใน part ของ MAYA FastTrack ซึ่งอยู่ใน Intro to ทรี ดี นะ ท่านจะรู้เลยว่าใน MAYA สองพันยี่สิบสี่ ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปจาก MAYA สองพันสิบแปด มากนักนะเรื่องที่แตกต่างจะมีอยู่เพียง สามถึงสี่ เรื่อง ผมได้มีการพูดในคลิปแนะนำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับการทำโดนัทอันนี้ครับ ผมคิดว่าใครขยันท่านสามารถที่จะเรียนจบภายในเวลาเพียง สอง วัน ผมว่าไม่มีอะไรที่จะเร็วไปกว่านี้ละ ถ้าท่านเรียนจบและทำได้ภายใน สอง วันนะกับระยะเวลาการเรียนในในเนื้อหาในส่วนนี้นะ ความยาวประมาณสักเกือบเกือบสองชั่วโมง ท่านจะอัปเกรด skill นะท่านจะมี skill MAYA พื้นฐานเนี่ยที่สามารถจะสร้างงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน มีการทำโมเดล shading lighting มีการใช้ mesh รู้จักการใช้งาน Hypershade เบื้องต้น แล้วท่าน render ออกมาเป็นภาพสวยๆ ได้แบบนี้ และแน่นอนว่าเนื้อหา ในส่วนพิเศษตรงนี้บรรจุอยู่ภายในคอร์ส Intro to ทรี ดี นักเรียนเก่าทุกคนของโรงเรียน Right CG ที่เรียนในคอร์ส Intro to ทรี ดี ท่านสามารถเข้าไปเรียนได้ทันทีฟรีนะไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ทุกอย่างบรรจุและอัปเดตให้ท่านในฐานะที่ท่านเป็นนักเรียนเก่าของเราสำหรับนักเรียนใหม่ที่จะเข้ามาเรียนในคอร์ส Intro to ทรี ดี ท่านสบายใจได้เลยครับว่าต่อไปนี้เวลาท่านเข้ามาเรียนเนี่ย เราจะมีคอร์สในเนื้อหาแบบเต็ม ซึ่งรับประกันว่าแน่นเอียดนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านรีบนะท่านสามารถที่จะเรียน interface ก่อนบทที่ หนึ่ง บทที่ สอง เสร็จแล้วกระโดดมาเรียนตรง Donut Tutorial ได้เลยนะ การเรียนตรงนี้ใช้เวลาผมบอกเลยประมาณ สองถึงสาม วัน ท่านจะสามารถเรียนรู้กระบวนการสร้างงานจากมายาสร้างผลงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน สามารถเอาไปใช้งานได้ตามแต่ที่ท่านต้องการ นะครับทั้งหมดนี้อยู่ในคอร์ส Intro to ทรี ดี ของ Right CG ซึ่งในปัจจุบันนี้ราคา สองพันแปดร้อย บาท ถ้าท่านสนใจที่จะเรียนท่านเข้ามาเรียนได้เลยที่นี่นะครับผมจะวางลิงก์ไว้ตรงนี้ แล้วก็สำหรับการเรียนรู้ในเรื่องของการทำโดนัทนะภายในโปรแกรม MAYA เนี่ย เราจะมีการทำทุกกระบวนการตั้งแต่ศูนย์ จนเราสามารถที่จะสร้างงานที่มีแสงที่สมจริง Material ที่สวยงาม มีการใส่สี render ออกมาเป็นภาพนะเราต้องการภาพใหญ่ภาพเล็กยังไง เราสามารถที่จะ adjust ได้ทั้งสิ้น เราต้องการภาพที่จะละเอียดยังไง เรา adjust ได้ทั้งสิ้นนะครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในคอร์ส Intro to ทรี ดี ของ Right CG นะครับ วันนี้ผมอาจารย์พอจาก Right CG ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ